ค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเป็นวันพระนะคะนนทิยาก็ได้ซื้อของมาไหว้ปู่นะคะที่ เอฟ ซี โอนเงินมารวม ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ซื้อน้ำซื้อพวงมาลัยนะคะผลไม้นะคะคุณวรพัฒน์สามร้อยคุณนิตยาสองร้อยนะคะเป็นเงินห้าร้อยบาทนะคะส่วนที่เหลือก็เป็น ของนนทิยานะคะซื้อมาไหว้แล้วนะคะ ผลไม้ ขนมหวาน พวงมาลัยนะคะ น้ำนะคะ มา ที่ทางช่องเขาเป็นสะพานบุญให้ไหว้ทุกวันพระนะคะ เอฟ ซี บางท่านบางคนเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็ โอนปัจจัยมาให้นนทิยา ซื้อของมาไหว้ให้เป็นสะพานบุญให้นะคะขอให้กุศลผลบุญในครั้งนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทั้งปีรวมทั้ง เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ นนทิยาก็จะพาส่องตามองค์ปู่นนทิยาก็จุดธูปเสี่ยงทายไว้อยู่เด้อค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะจุดธูปไว้ แล้วเขาจะมาซูมตอนใกล้ๆนะคะแรกๆจะไปส่องตามองค์ปู่ก่อนนะคะ
เหมือนจะเป็นเลขแปดแล้วค่ะ
น้องนุ่นบอกว่าเลขแปด
แม่นเลขแปดค่ะ
ตัวที่หนึ่งคือเลขแปด
เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ได้เนาะค่ะ เพื่อ เอฟ ซี แต่ละท่านเห็นตัวบ่คือกันเนาะค่ะ
ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อค่ะปู่นะคะช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีลูกหลานกันได้มาขอเพิงบารมีปู่นะคะ เอฟ ซี บางท่านบางคนเพิ่นก็อยากให้นนทิยามาไหว้ทุกวันพระทุก เดือนหนึ่งก็สี่รอบนะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ทำตามหน้าที่นะคะ เลขจะเข้าหรือจะรุดนั่นก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะมาส่องตามองค์ปู่แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายนะคะ แนวทางของปู่นี่เขาแทบทุกงวดนะคะก็บ่รู้ว่าจะเข้าชิ้นแรกหรือ โค้งสุดท้ายนะคะงวดที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าจะเป็นชิ้นแรกจะเป็น แปดเก้าสามนะคะเลขออกเก้าแปดนะคะ ชิ้นโค้งสุดท้ายรู้สึกว่าจะเป็นศูนย์เจ็ดเก้านะคะเขาชิ้นแรกบางครั้งกับเขาชิ้นโค้งสุดท้ายบางครั้งกับชิ้นแรกนะคะ แต่ว่า งวดที่ผ่านเอ่อชิ้นที่ผ่านมาในงวดนี้เขาจุดไปรู้สึกว่าจะเป็นสามเจ็ดเก้านะคะเขาก็มาลุ้นนำกันว่าชิ้นนี้ จะเป็นตัวใดนะคะเลขธูปนะคะก่อนจะไปซ่องเลขธูปก็จะซ่องตามองค์ปู่นะคะ
เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะ
เพื่อเอฟ ซีเห็นตัวเลขนะคะ งวดหกหนึ่งกับเขานะคะงวดที่ผ่านมาเก้าแปดกับเขานะคะเขาทุกงวด อยู่ที่ความเชื่อของคนเด้อค่ะแต่ละคนก็ บางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อแต่นนทิยาปฏิบัติอยู่กับปู่นนทิยามีความเชื่อนะคะ ปู่ซอยได้หลายนะคะ บางท่านบางคนเพิ่นบ่สบายเพิ่นอธิษฐานอยู่บ้านให้หายเพิ่นก็หายเพิ่นก็โอนเงินมาให้นนทิยาซื้อน้ำซื้อพวงมาลัยไหว้ปู่ให้นะคะ เพิ่นขอเพิ่งบารมีปู่นะคะ จะมืดจักหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้เป็นอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ปัจจัยร่วมสร้างเฮ็ดหลังคานี่ก็มาจากแนวทางทั้งนั้นนะคะแนวทางรัฐบาลไทยแน่ลาวแน่นะคะ ที่ได้ทำหลังคาให้ปู่นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะถ้าปู่บ่ศักดิ์สิทธิ์เลขบ่เข้าจะได้สร้างได้จังใดนะคะ ด้านหลังนะคะ วันนี้มากับน้องนุ่นสองคนนะคะนุ่นพรณภานะคะ
เลขแปดที่เรื่องนะคะหรือว่าเลขเก้า ตัวที่สองว่า
เอฟ ซี ท่านใดเห็นตัวเลขก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายอาจจะบ่เห็นตัวเลขนะคะ
พนภากะเบิ่งบ่ค่อยออกเนาะค่ะ ว่าตัวเลข มันเป็นจั่งมันแบบว่ามันต้องเบิ่งหม้องใดอะค่ะ ถ้า เอฟ ซี ตาดีหรือว่า อ่า มีบุญหรือว่าเห็นเป็นตัวเลขก็คอมเมนต์นำค่ะ
เลขธูปไปตัวที่สองแล้วเด้อพี่น้อง
เป็นตัวใดคะ
น้องนุ่นเห็นอะไรเนี่ยแปดสองไหมลูก
แม่นค่ะหนูก็ว่าอยู่ว่าหั้นเหมือนเลขสอง
แปดสองตัวใหญ่ๆนะคะเขาก็ลุ้นตัวที่สามไปน้ำกันนะคะ แปดสองแล้วตัวที่สามลุ้นไปด้วยกันนะคะ
มี มีแปดอีกแล้วนะคะ เหลือตัวสุดท้าย
แนวทางของปู่ขาวนี่ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ เขาเขาไทยสองงวดแล้วเขาหกหนึ่งแล้วก็เขาแปดเก้าเก้าแปดนะคะ สองงวดแล้วก็บ่รู้ว่างวดนี้จะเข้าลาวหรือเปล่านะคะ ช่วงที่เฮารอลุ้นเลขตัวที่สามเลขธูปเฮาก็มาขอส่องตามองค์ปู่นะคะปู่เปิดหูเปิดตาลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อค่ะปู่ ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะคะเลขจะออกตัวใดก็ขอให้ขึ้นตามองค์ปู่หรือออกตามเลขธูปนะคะ หรือเลขเล่าวนะคะ เลขเล่าววัน วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ วันศุกร์วันที่สิบสี่ที่จะถึงนี้จะออกตัวใดขอออกตามเลขธูปนะคะ ให้ลูกหลานเพิงบารมีปู่เด้อค่ะ ทางทางช่องเฮานี่ก็มีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ เอฟ ซี เก่านี่จะรู้ดีนะคะว่าแนวทางของปู่ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ บางครั้งนนทิยาซองตามองค์ปู่กับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ
เลขหนึ่ง
แต่ เอฟ ซี ใหม่จะบ่รู้บ่บ่รู้บ่เข้าใจนะคะ เลขอะไรน้องนุ่น
มันจะเป็นเลขหนึ่งบ่คะ
ไหน
แปดสองหนึ่งหรือเปล่า
หนึ่ง
คิดว่าหนึ่งแล้วนะคะ
แปดสองหนึ่งซูมให้แล้ว เต็มเต็มเลยแปดสองหนึ่งนะคะแปดสองหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดคล้ายๆกันนะคะแปดสองหนึ่งแปดสองเจ็ดเดี๋ยวสิตัดให้นะคะแปดสองสองแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ตัวกันอาจจะเป็นสองเจ็ดนะคะ
แปดสองหนึ่งเลขตาม เดี๋ยวพ่อหน้าจะสรุปให้ฟังนะคะสำหรับ
ค่ะในนนทิยาจะสรุปนะคะ นะคะ
สามอะไรนะคะ
ปู่ขาวให้โชคนะคะโค้งสุดท้ายนะคะนนทิยาจุดธูปแปดสองหนึ่งชุดกันจะเป็นแปดสองเจ็ดหรือสามสองหนึ่งนะคะ ตัดให้แล้วแปดสองแปดหนึ่งสองหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ชุดกันแปดสองเจ็ดกับสามสองหนึ่งนะคะ แนวทางของปู่ไปได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งเพื่อนบ้านนะคะ บางครั้งก็ไปเล่าสามตัวแตกก็เคยมาแล้วนะคะ ปูที่ได้สั่งหลังคาให้ปูแตกสามตัวหัวนั่นก็เป็นศูนย์เก้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ แล้วก็มาแตกสองสองนะคะ แตกเล่าสามงวดสี่งวดได้ทำหลังคาให้ปูนะคะพักหลังก็มาเข้าไทยนะคะ แต่ว่าเอ่อในงวดนี้คลิปแรกจะเป็น ถ้าจำว่าผิดเป็นสามเจ็ดเก้านะคะ แต่ว่านี่เป็นโค้งสุดท้ายเป็นแปดสองหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านตอนเย็นๆประเทศลาวนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพรนภาจะสรุปให้ฟังตัดเองเลยนะคะ พรนภาจะตัดให้แค่อ่าเลขธูปนะคะ ที่มันเป็นตัวตรงที่ จุดธูปค่ะ
ที่เป็นชุดเน้น
ที่เป็นชุดเน้นจะตัดให้แค่นี้นะคะ ถ้าเกิดชุดกัน ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดมักก็ไปตัดเอาเองนะคะเดี๋ยวมันจะหลายตัวโพด ก็ขอให้ ก็ขอให้
ค่ะปู
เอฟ ซี ทุกคนโชคดีนะคะ
นนทิยาจุดธูปได้แปดสองหนึ่งก็ขอให้เลขตัวนี้เป็นเลขโชคลาภนะคะ แปดสองหนึ่งขอให้ออกเล่าตอนเย็นๆวันศุกร์หรือไปรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนสองห้าหกแปดให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปูนะคะ นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ขาวให้โชคโค้งสุดท้ายนะคะ